lakoi Dota 2 สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยมาพบกับฮีโร่ carry ที่หายจากช่องไปนานมากนานที่สุดเลยก็ว่าได้ ก็คือ Gyrocopter นั่นเองนะครับ แล้วก็เล่นโดย BOOM.Yopaj ผู้เล่นหน้าใหม่ที่มาแรงมากๆ เอาจริงคือก็ไม่ได้ใหม่ขนาดนั้น เพราะว่าเขาเคยเล่นให้กับ Neon Esport มาก่อน แต่ว่าดูเหมือนยังเป็นทีม tier 2 อยู่ในสมัยนั้น จนตอนนี้เนี่ยเขาย้ายมาเล่นให้กับบูมนะครับ และได้แชมป์ลีก DPC Division 1 ของโซน Southeast Asia ไปเลยนะครับอุชนะรวดเลยนะครับ และแต้มเยอะกว่าแบบ T1 Fnatic SMG เนี่ยที่ไปฟาดฟันกันอยู่ข้างล่างอะนะบูมนี่คือยืนเหนืออยู่อันดับหนึ่งเลยนะครับ เป็นทีมที่แบบทะลุมาแรงมากในซีซั่นนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูฟอร์มของผู้เล่น mid ทีมเขาหน่อยนะ boom yopaj ที่เกมนี้เนี่ยเล่น Gyrocopter ฮีโร่ carry ที่อย่างที่บอกไปคือหายไปนานมากนะครับ เมื่อทั้งสองสิ่งมาประกอบกันก็จะออกมาเป็นเกมที่เมามัน จะมันขนาดไหนก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอาเฮ้ย first blood ไปแล้วเนี่ย ช่วงขายของตอน creep เดินนะครับ ตอนนี้หมอนลายลาก่อยก็ได้ทำการเปิดขายอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ใครที่อยากได้หมอนอิงลายโลโก้ลาก่อยเอาไปนอนพิงเวลาดูคลิป เผื่อว่าหลับไปเลยจะได้หลับไปอย่างสบายใจอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถสั่งจองเข้ามาได้นะครับ วิธีการก็คือพิมพ์ inbox เข้ามาในเพจ Facebook ลาก่อย Dota 2 ได้เลยนะครับ ว่าสนใจหมอนนะครับ ราคาเพียงใบละ 499 บาทเท่านั้น รวมค่าส่งแล้วด้วยนะครับ ก็พิมพ์มาว่าสนใจแล้วก็แจ้งข้อมูลชื่อที่อยู่นะครับ แล้วก็ชำระเงินแล้วก็รอรับหมอนอยู่บ้านได้เลยนะครับจำนวนจำกัดนะฮะบอกก่อนช้าหมดนะครับผมเพราะเราผลิตจำนวนจำกัดนะครับผม <laughs> มาเป็นล็อตๆมาที่เกมกันดีกว่านะ Gyrocopter ครับเดินเข้าเลนมาครับตัวนี้มี Shadow Demon ครับช่วยหุบไทนี่ให้ ตอนนี้โยพาร์ทครับยิงธรรมดาอัดไปก่อนนะ Gyrocopter เนี่ยเป็นตัวตีไกลตัวหนึ่งที่projectile การยิงเนี่ยค่อนข้างเร็วนะ เปรียบเทียบกับ sniper ได้เลย ก็คือยิงปุ๊บกระสุนมันลอยไปแทบจะถึงตัวเลยนะอาจจะช้ากว่า sniper แค่ตัวหนึ่งในเกมนี่แหละที่ sniper เนี่ยมันเร็วสุดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล็ง last creep เนี่ยจะไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ เจ้านี้มีการกด skill 2 Homing Missile ครับใส่ไทนี่ด้วยครับจรวดติดตามนะ เป็น skill เล็งเป้าที่เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะมีจรวดออกมาหน้าเราแล้วหลังจากเวลาผ่านไปแป๊บหนึ่งมันจะพุ่งใส่เป้าหมายแล้วก็ทำ damage stun เวลาชนนะครับ โดยที่ศัตรูเนี่ยสามารถตีจรวดทิ้งได้ skill นี้เนี่ยช่วงยืนเลนเนี่ยสามารถอัพมาใช้กดดันได้ เพราะว่าศัตรูเนี่ยยังไม่เร็วพอที่จะหนีจรวดเรา แล้วก็อาจจะตีช้าเกินไปที่จะเคลียร์จรวดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับกดใส่ชาแมนอีกทีครับเนี่ยจรวดมันก็จะวิ่งไปอย่างเงี้ย แล้วก็ชนป้องแล้วก็ติด stun ไปนะก็ได้แหละก็ใช้ตอดเลนไปนะครับแล้วก็เล็ง last creep ไปด้วยนะครับ มีการ aggro creep ครับดึงมาให้ลึกที่สุดนะครับเพื่อยืน last creep แบบสบายใจ สังเกตว่าไทนี่เนี่ยเข้ามาใกล้ตรงนี้ไม่ได้ทำให้โยพาร์เนี่ย last creep ได้สบายมากครับมีชาโดเรมอนเนี่ยคอยโซนคอยหุบให้ตลอดเลยนี่ครับเลง last creep เลง deny ตอนนี้เป็นเลนที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ Gyrocopter ครับตอนนี้อัพ skill 3มาครับแล้ว Flak Cannon ครับกดยิงใส่ creep ชิ่งกระสุนไปโดนชาโดชาแมนด้วยนะโอ้โหชาแมนเกือบตายนะ skill 3 Flak Cannon เนี่ยเป็น skill ที่กดปุ๊บเนี่ยเราจะตีกระจายได้แบบจำกัดจำนวนครั้งนะครับโดยที่เราโจมตีเป้าหมายหลักของเราเนี่ยจะมีกระสุนลอยออกไปโดนศัตรูทุกตัวรอบๆตัวเราในระยะค่อนข้างไกลมากคือ 1,000 นะครับซึ่งมันไกลกว่าระยะยิงธรรมดาของเรานะครับทำให้จังหวะแบบเมื่อกี้ที่ชาแมนอยู่ห่างๆไกลๆอ่ะเราเดินไปยิงอ่ะ ระยะยิงเราสั้นนะครับ Gyrocopter เป็นตัวที่ยิงสั้นมากเนี่ยวงกลมมันค่อนข้างสั้นมากแต่ Flak Cannon ไกลมากเราจะสามารถใช้ Flak Cannon ในการยืดระยะแบบยิงตัวที่อยู่ไกลๆเราได้นะครับก็คือกด Flak Cannon เรายิงใส่ creep ให้มันชิ่งไปแบบที่โยพาร์ททำเมื่อกี้นะ skill Flak Cannon เนี่ยส่วนใหญ่คือจะใช้ฟาร์มเป็นหลักแหละแต่ว่าพอเรา item เยอะๆแล้วเนี่ยก็จะเป็น skill ที่ใช้กระจาย damage ใน teamfight ครับเนี่ยเมื่อกี้ก็ยิงใส่ creep ชิ่งโดนไทนี่กับชาแมน2ตัวนะครับใช้ตอดเลือดศัตรูในเลนก็ได้นะเนี่ยยิงไปโอ้โหกระสุนลอยไปอีกต้นเกมไม่ได้แรงเท่าไหร่แต่ก็กดได้เรื่อยๆนะครับ Shadow Shaman ครับจับ Shadow Demon ครับไทนี่เดินมา Avalanche Toss ใส่ Shadow Demon ครับโดนป้อมตีด้วยนะโดน toss เข้าป้อมแต่ Magic Stick รอดออกมาได้ครับ Gyrocopter ครับก็ Flak Cannon ช่วยยิงเติม damage เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเห็นว่าช่วยอะไรไม่ได้เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้คือ support เอาตัวรอดเองนะ Shadow Demon รอดไปได้เฉยเลยโอ้โหทำเลนดีมากโยพาร์ทครับต้องโฟกัส last creep ต่อนะครับและนี่แหละก็คือ Gyrocopter ในช่วงต้นๆนะมันก็จะยังไม่ได้เด่นมากยิ่งถ้าเกิดเราอัพ3ก่อนอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นสายเน้นฟาร์มไวมากกว่า Gyrocopter เนี่ยข้อดีคือเราสามารถอัพ skill ตามรูปเกมหรือ draft ทีมได้อย่างเช่นถ้าเกิดเราเล่น Gyrocopter สายเดินไล่ฆ่าช่วงต้นเกมหรือเรามี support ที่แบบช่วย slow แบบโหดๆเนี่ยสามารถอัพ skill 1นำมาไล่ยิงคนได้นะแล้วก็โอ้โหแรงมากนะ เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวดึงฮีโร่ตัวหนึ่งที่แบบมันปรับการเล่นได้นิดหน่อยตามสถานการณ์นะครับ mana หมดก็มี support เติมยาให้ครับสบายจะจัดครับโยพาร์ทเกมนี้นะโอ้โห deny creep รัวๆเลยครับเนี่ยพยายามดึง creep ให้เข้ามาฝั่งเราก่อนนะเพราะว่าเราเพิ่งเวล4ยังไม่อยากดัน creep ไปเร็วขนาดนั้นนะครับแล้วตอนนี้ครับโยพาร์ทครับได้ power trade มาแล้วครับเปิด homing missile ครับใส่ฮีโร่ศัตรูไปครับจรวดวิ่งตามช่วยชแมนไปแล้วชนปังเข้าไป <laughs> อย่างป่วน หลังได้ power trade เนี่ยเราก็จะยิงเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยก่อนได้กับหลังได้เนี่ยรู้สึกต่างกันดีมากนะครับ power trade เนี่ยได้มาปุ๊บเนี่ยยืนตีแลกฮีโร่ได้เลยนะครับอันนี้ครับชาโดมอนครับโดนชาแมนจับครับ Gyrocopter ครับ Flak Cannon ยิงยับยับกันแล้วเปิด skill 1 Rocket Barrage ด้วยปิ้ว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 นะแต่มันเลเวล1ก็เลยเบาหน่อยนะเปิดจรวดติดตามไล่ชาแมนวิ่งยิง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 จรวดชนปังเข้าไปแล้วก็ยิงต่อได้ชาแมนเลยนะโอ้โหเมื่อกี้แบบเล่นดีมากนะเมื่อกี้สังเกตสิ่งที่โยพัททำเนียนมากคือการ วิ่งยิงวิ่งยิงวิ่งยิงก็คือแบบแอนิเมชัน cancel ไปด้วยยิงไปด้วย แล้วก็กดคลิกกดเดินกดคลิกกดเดินอะไรเงี้ย มันทำให้แบบ smooth มากนะ เมื่อกี้จะเห็นว่าแบบรักษาระยะได้ตลอดเวลา แล้วด้วยความที่ gyrocopter เนี่ยแอนิเมชันการยิงมันค่อนข้างสั้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคลิกเดินรัวๆเนี่ยมันจะทำให้เราแบบแทบจะไม่เสียเวลาในการหยุดยิงเลย เหมือนหยุดง้างอะ่ะ ถ้าเป็นเมื่อกี้ถ้าเป็นDrow Ranger ต้นเกมหรือเป็นคลินอะไรเงี้ย ก็อาจจะตามไม่ทันเพราะว่ามันใช้เวลาง้างยิงธนูนาน แต่อย่างเมื่อกี้ gyrocopter คือแบบเนียนๆเลย จะได้เห็นความแตกต่างนะครับ ไทนี่เลือดน้อยครับ กด Call Down ครับ ใส่ไปเลยครับ ulti ครับ และ Homing Missile ตามเข้าไปด้วยครับ ไทนี่ครับค่อนข้างอึดอยู่ ไม่ตายนะครับ โอ้โห อุตส่าห์กด ulti ให้เลย เมื่อกี้ก็คือ Call Down นะเป็นการเรียกจรวดลงมาระเบิดพื้นที่ 2 ครั้งนะครับ โดยที่ครั้งแรกเนี่ยก็จะทำ damage เบาหน่อย slow นิดหน่อย แต่ว่าครั้งที่2เนี่ย damage จะแรงกว่าและ slow เยอะขึ้นด้วยนะครับ ครั้งที่2เนี่ย slow ถึง 60%นะครับ เข้าจริงเนี่ย ulti gyrocopter เนี่ยเป็น skill ทำ damage แบบธรรมดาธรรมดาเลยนะก็คือแค่แบบ slow กับระเบิดวงใหญ่ๆหน่อยแค่นั้นแหละ ไม่ได้ช่วยในการยืนยิงแต่อย่างใด แต่อย่างน้อยไม่ใช่อย่างน้อย แต่ skill เนี้ย Call Down เนี่ย <laughs> ก็ทำให้ gyrocopter เป็นตัว carry ที่ fight ได้ตลอดเวลานะครับ คือ Flak Cannon ฟาร์มไปด้วย แล้วก็ถ้าเกิดทีมจะ fight กันเนี่ย ก็วิ่งมากด Call Down ช่วยฆ่าคนอะไรเงี้ย ได้เช่นกันนะครับ ตอนนี้เลเวลเริ่มเยอะแล้วครับ เริ่มดัน creep lane ไปแล้วก็เดินมากด Flak Cannon ฟาร์ม creep ป่านะครับ มีไทนี่ครับเดินมาป่วนครับแล้วก็แย่ง creep ไป gyrocopter Yopaj ครับเลเวล7นะครับ build skill ในเกมนี้ก็คืออัพ skill 3เต็มแล้วนะครับ Flak Cannon ครับเต็มเลยนะครับ แล้วก็ skill 1กับ skill 2เนี่ยอัพไว้อย่างละ 1 มากดเล่นเฉยๆนะครับ Flak Cannon อัพเต็มเนี่ยจะยิงได้ถึง 6 ครั้งนะครับ ยิงกระจาย damage ได้ 6 ครั้ง เจ้านี้ครับมีไบเรเดอร์กับไลออนครับเดินมา gank ครับ gyrocopter ครับก็ช่วยยิงรัวๆแค่นั้นเองครับและได้ kill ด้วยนะโอ้ง่ายได้จัดๆนะครับ เดินเข้าป่าฟาร์มต่อเลย ไอเทมที่โยพาร์ตออกหลัง Power Treads ในเกมนี้ก็คือ Falcon Blade นะครับ ไอเทมชิ้นเล็กอีกชิ้นหนึ่งเอามาเติมเรื่องของ damage และ mana regen ด้วยนะครับ เป็นไอเทมชิ้นเล็กที่ดีมากนะครับชิ้นนี้นะครับ gyrocopter เนี่ยมันใช้ mana กด Flak Cannon ตลอด การที่มี Falcon Blade เนี่ยก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ วิ่งวนฟาร์มป่าหนึ่งรอบแล้วพอ creep lane มาที่ป้อมครับ ก็เดินออกไปกันเลนนะครับ เป็น step ฟาร์มของ carry ที่ทำให้เงินไวที่สุดนะครับ ต้องฟาร์มป่าสลับฟาร์มเลนตลอดนะ พยายามวิ่งหา creep ตลอดนะครับเนี่ย Flak Cannon ครับยิง creep lane ครับได้ 6 ทีเนี่ยสังเกตว่าพอดีเป๊ะเลยนะ คือยิงครบ 6 ทีปุ๊บ creep lane ตายหมดเลย และนี่ครับโยพัท warp ไปเลนบนเลยครับ ด้วยความที่timing ประมาณ 10 นาทีเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ศัตรูเนี่ยอยากได้ป้อม safe lane เรา อันตรายที่จะอยู่ต่อนะก็เลย warp มาจังหวะที่ทิมเบอร์ซอครับได้ป้อมพอดีนะทำให้ไอ้ space ด้านบนเนี่ยมันปลอดภัยมากกว่านั่นเองนะเปิด Flak Cannon ครับฟาร์ม creep ป่า 2 กลุ่มพร้อมกันนะครับยิงไปรัวๆนะครับ skill 1 skill 2ไม่ต้องกดนะครับจังหวะฟาร์มไม่ได้ช่วยเสริม damage เยอะขนาดนั้น ก็คือเก็บ mana ไว้กด skill Flak Cannon อย่างเดียวเลย นี่ครับ creep เกิดใหม่ก็เล่นแบบเดิมครับลากมาใกล้ๆกันแล้วก็ Flak Cannon ครับยิง 6 นัดกระจาย damage ใส่ทุกตัวนะ100% วิ่งมาฟาร์มป่าศัตรูลึกขึ้นอีกนะครับ และจังหวะนี้ครับมันเกิดการบวกกันพอดีครับ Gyrocopter ครับอย่างที่บอกไปครับมาแจมได้ครับเนี่ยยิง creep ป่ากระจายไปโดน Shaman ด้วยนะครับ <laughs> ฟาร์มไปด้วย jam fight ไปด้วยในเวลาเดียวกันโอ้โหใช้เวลาคุ้มค่าสุดๆ Timbersaw ครับโดน Monkey King กับ Death Prophet รุมตายไป Gyrocopter วิ่งออกมาก่อนนะเน้นความปลอดภัยตัวเองเป็นที่หนึ่งนะครับ ulti มีอยู่นะแต่สังเกตว่าถ้าเพื่อน fight ไม่ได้เนี่ย carry ที่อยู่ในช่วงฟาร์มอยู่อย่างเราเนี่ยก็ไม่ควรทำอะไรผลีผลามนะต้องให้เพื่อนเข้าไปก่อนเท่านั้นนะฮะ Monkey King ครับจะกด ulti ครับโยพัทเดินมาแบบใกล้ๆนิดหน่อยนะเผื่อเพื่อนจะเปิดและเบลเดอร์ครับไปจับ Monkey King มา คอดาว combo ต่อแบบงามๆจรวดโดน2ลูกเต็มๆ Monkey King ตายเลยและ Shadow Shaman กับ Silencer ครับเดินมาโดนจรวดด้วยตายไปด้วยเลยนะ โอ้โหตาย3เลยครับจังหวะนี้ครับทีมได้ครับโยพัทเกือบตายครับวิ่งหนีไทนี่และหลุดมาได้นะครับโอ้โหเลือดเหลือ 40-50 รอดเฉยเลยครับโอ้โห Falcon Blade save life เลือดบวกมา200จาก item ชิ้นนี้ และใช้เวลาคุ้มค่าต่อนะเดินมาฟาร์ม creep ป่าต่อนะ <laughs> โอ้โหอะไรมันจะคุ้มขนาดนี้เจ้านี้ได้ตังค์เยอะอยู่นะผมว่าแต่ว่าเพื่อนเนี่ยก็ตายไปพอสมควรเหมือนกัน และเพื่อความต่อเนื่องในการฟาร์มครับไม่เดินกลับบ้านด้วยนะเอา courier มาส่งยาเลือดครับจะได้วิ่งเข้าป่าต่อนะ เจ้านี้ก็ได้ item เพิ่มเติมมาเป็น Javelin เตรียมจะขึ้นเป็นค้อนสายฟ้าแล้วครับ item เร่งฟาร์มอีกชิ้นหนึ่งและมันก็เสริม damage เราด้วยนะที่เวลายิงแล้วติดสายฟ้าชิ่งได้ทั้ง Flak Cannon ทั้งสายฟ้าเนี่ยก็เหมือน damage หมู่อะ และนี่ครับ Global Silence เด้งมานะแต่เราไม่เกี่ยวนะเราฟาร์มอยู่นะไม่เป็นไรนะ <laughs> ฟาร์ม stack เนี่ยมีเพื่อนพึ่ง stack ให้นะ สังเกตว่าลาก creep ป่ามายิงพร้อมกันอย่างน้อย2กลุ่มแทบจะตลอดเลยนะทุกรอบที่กด Flak Cannon น่ะ นี่แหละมันทำให้แบบคุ้มค่าที่สุดนะเวลาเล่น carry พยายามหาวิธีที่ทำให้เราฟาร์มคุ้มๆอ่ะ และนี่ครับเพื่อนก็ไปบวกนะครับเนี่ยครับไอตำแหน่งอื่นนะครับก็ไปหา fight ครับ Timbersaw นี่ก็รัวอยู่นะตอนนี้นะ Gyrocopter ก็ยิง creep เลนกลางไป <laughs> อย่าง chill ให้เพื่อนเอาชีวิตไปแลกเพื่อ space แต่ดูเหมือน fight นี้จะเสียเปรียบนิดหน่อยเพราะว่าตายไป2ตัวนะทางนี้โยพัทครับ warp เลนบนเลยนะ warp เลนบนเดินฟาร์มต่อเนี่ยมีฮีโร่มาดัน creep เข้ามาพอดีใช่ไหมแล้วเมื่อกี้ fight เพิ่งเกิดขึ้นแถวๆข้างล่างข้างบนก็เลยไม่น่าจะมีฮีโร่เยอะครับลาก creep เลนเข้ามาชน creep ป่า Flak Cannon ครับยิงชุดเดียวหมดนะฮะ ตอนนี้เนี่ยทางโยพัทก็ได้ค้อนสายฟ้ามาแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่จบการฟาร์มนะครับก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะเนี่ยเดินกลับมาเจอ stack ก็ยิงด้วย Flak Cannon ต่ออีกนะ skill หนึ่งช่วยด้วยนิดหน่อยถึงจะไม่น่าจะมี damage อะไรเยอะก็ตามนะพอ up มาแต้มเดียวนะ แล้วก็สังเกตวิ่งยิงวิ่งยิงวิ่งยิงนะเราจะไม่ยืนนิ่งๆนะเนี่ยเราจะบริหารนิ้วด้วยการวิ่งตลอดเวลานะครับ แต่เอาจริงมันไอสิ่งเล็กๆพวกเนี้ยมันเสริมประสิทธิภาพการเดินได้นะเนี่ยเห็นปะเดินเดินยิงยิงเดินเดินยิงยิงเนี่ยไม่เสีย damage แต่ว่าเหมือนย้ายตัวเองมาขึ้นมาข้างบนอ่ะ แล้วจังหวะนี้ครับมีการ warp ซ้อนเพื่อนด้วยครับเลนล่างครับชุลมุนวุ่นวายมากทีมไดมาไล่ฆ่า Timbersaw Gyrocopter ครับมาพร้อม Batrider เลยครับ Timbersaw โดนลุมยับยับ Timber Chain หนีไป วิ่งตามมาห่างๆครับ Gyrocopter นะครับ Monkey King โดนหนีไปละ Death Prophet ครับโดนจรวดล็อกเป้าแล้วครับ รอดยากอยู่บอกเลย นี่ป้องเข้าไป stun เรียบร้อย carry stun ได้ เก็บ Death Prophet ไปเลยนะ <laughs> โอ้โหจรวด missile ติดตามอัพมา1แต้มใช้คุ้มจริงนะฮะ ฟาร์มต่อเลยด้วยนะดูความลื่นไหลในการ join fight และการฟาร์ม แล้วก็การอัพ skill นะครับ ตรงนี้ไม่ชี้ให้เห็นไม่ได้เลยนะครับ Gyrocopter เดี๋ยวนี้เนี่ยก็คืออัพแบบนี้กันเยอะเหมือนกัน ก็คือ skill 1 skill 2เนี่ยเราไม่อัพเยอะนะไม่ได้จำเป็นนะเราไปอัพ stat แทนนะ ตอนนี้เนี่ย Talent Tree เนี่ยมันจะมีปุ่มข้างล่างเขียนว่าบวก2 to all attribute เนี่ยมันคือการเอาแต้ม skill ไปอัพ stat นะครับซึ่งมีฮีโร่น้อยตัวมากช่วงนี้เนี่ยที่จะอัพแบบนี้กันนะล่าสุดที่จำได้เนี่ยคือ Shadow Fiend สายยิงสมัยประมาณสัก2เดือนที่แล้วอะที่มันจะอัพ skill เก็บวิญญาณอัพ skill ลดเกราะแล้วก็อัพ stat อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแปลกมากนะ Gyrocopter เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อัพ stat กันนะเนี่ยคือ stat เนี่ยกดมา4แต้มแบบเนี้ยมันก็คือเหมือนได้บวก8 all stat อ่ะก็คือ strength เยอะขึ้น agi เยอะขึ้น int เยอะขึ้นนะครับแลกกับแต้ม skill ที่น้อยลง ทีมได้ครับไล่ฆ่า Timbersaw อีกแล้วรอบนี้ Timbersaw ตายครับ Gyrocopter ครับอยู่ละแวกใกล้กันพอดีกด warp เปลี่ยนฝั่งเลยนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ warp มาฟาร์มป่าล่างต่อนะครับ และกำลังจะเร่ง item ขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งครับก็คือคาถาฟ้านะครับคาถาฟ้า Gyrocopter เนี่ยจะทำให้เราฟาร์มเร็วกว่าเดิมอีกและเสริม damage ใน team fight ให้มากกว่าเดิมด้วยนะครับเพราะมันสามารถทำให้เรายิง auto ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะเห็นหลังจะได้ item นะครับคือมันเร่งทุกอย่างเลยคาถาฟ้าเนี่ยเร่งทั้งฟาร์มเร่งทั้ง fight เลย โอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับเดินกลับมาเข้าป้อมนะครับเห็นศัตรูผ่านวอร์ดนะครับโยพัทครับวิ่งเลียบลงมาเข้าป่าเลยนะครับวิ่งจูเข้าต้นไม้ก่อนนะครับต้องขอบคุณ ward ที่ support ปักไว้ในป่าตัวเองนะครับนี่ครับที่ทำให้เห็นไทนี่แวบๆเมื่อกี้เนี่ยเห็น Silencer ด้วยเห็นไหม ก็เลยรอดมาได้จากการโดนเดิน gank นะครับ ใกล้จะได้คาถาฟ้าแล้วด้วยโยพัทครับวิ่งมาหาคาถาฟ้าต่อครับเนี่ยสลับหา space ฟาร์มอย่างเดียวเกมนี้ศัตรูอยู่บนไปล่างศัตรูอยู่ล่างไปบนถ้าเผอิญอยู่ใกล้ๆกันก็กดจรวดติดตามอัดไปทีนึงแล้วก็ไล่ฆ่าแล้วก็มาฟาร์มต่ออะไรประมาณนี้นะครับเกมนี้นะเอาแล้วไทนี่ครับตามมาเจอจนได้ครับโยพาสครับกดจรวดใส่ตัวเองครับเพื่อที่จะวิ่งหนีศัตรูที่โดน slow อยู่ครับแต่ว่ามาเยอะเกินไปมา5คนตายเลยนะรอบนี้นะ <laughs> โอ้โหไม่รอดจริงๆโผล่มา5ตัวเลยนะเจอแบบ smoke ดักเลยนะ โอ้โหจังหวะนี้ครับทรงไม่ดีแล้วนะครับ carry โดนเก็บและทีมได้ครับได้ Roshan ไปแล้วด้วยครับ Timbersaw คือวิ่งถอยมาเลยครับและเนี่ยไลออนครับก็โดนเจออีกนะ วิ่งหนียับยับเอาละโดนทุบ จะรอดไหมเนี่ยไม่น่ารอดนะครับไลออนครับ เดินจุกเข้าต้นไม้และยอมตายแต่โดยดีนะครับเลนกลางเบรเดอร์ได้เก็บ Silencer ไปส่วน Gyrocopter โยพาร์ครับก็ทำเหมือนเดิมนะเดินฟาร์มต่อนะ <laughs> เพราะจะได้คาถาฟ้าแล้วไง มีคนเคยคอมเมนต์ว่าคลิป carry เนี่ยเป็นคลิปที่หลับง่ายที่สุดนะครับเพราะว่ามันเดินฟาร์มอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะเข้าข่าย คลิปที่หลับง่ายนะ แปลว่าขายหมอนคลิปนี้เนี่ยก็ถูกแล้วใช่ไหม 20 นาทีผ่านไปครับคาถาฟ้ายังไม่มาสักทีเดียวเบลเดอร์ครับไปดึงไทนี่มาฆ่าได้นะครับโยพัทครับเวล 15 พอดีนะครับโอ้โหใกล้ได้มากแล้วนะครับ talent เนี่ยเวล 10 เนี่ยเขาอัพ talent บวกระยะ Flak Cannon นะทำให้ Flak Cannon เนี่ยมันกระจายไกลขึ้นนะครับปกติเนี่ยมัน1,100กลายเป็น 1,300นะครับ วิ่งมา Flak Cannon ครับเคลียร์ creep ให้เร็วนะครับ อุ้ย damage เริ่มแรงขึ้นนะยิงไม่ต้องครบชุดอะ creep ตายหมดแล้วนะครับ แล้วก็อัพ talent มาเป็นบวก2 Flak Cannon Attack คือสังเกตว่า talent เนี่ยอวย Flak Cannon หมดเลยนะ จาก 6 นัดเป็น 8 นัดที่ยิงกระจายใส่ศัตรูรอบตัวได้นะอันนี้แหละทำให้ Gyrocopter เวลามัน item เยอะๆยิงใน team fight อ่ะมันจะกระจายไปโดนแนวหลังได้แล้วแบบเจ็บทั้งทีมนะ อารมณ์แบบเมดูซ่าแต่ว่าเมดูซ่าที่อึดน้อยกว่าแต่ยิงกระจาย damage มากกว่า และในที่สุดครับก็ได้คาถาฟ้ามาแล้วด้วยครับ Aghanim Scepter นะครับ Gyrocopter นะครับทำให้เราเนี่ยมี Sight Gunner ครับ คือทุกๆเวลาผ่านไป 1.2 วิเนี่ยมันจะมีกระสุนยิงออกไปอัตโนมัติซึ่งทำ damage เท่ากับยิงปกตินั่นแหละนะ แล้วมันไม่นับเป็นการโจมตีนะเท่ากับว่าเรายิงธรรมดาไปด้วยได้แล้วมีกระสุนไอ้ Sight Gunner เนี่ยออกด้วยนะคือเสริม damage เราตลอดเวลาแล้วทำให้ค้อนสายฟ้ามันติดบ่อยขึ้นด้วยนะครับเดฟโปรเฟตครับเปิด BKB ไล่ดูดเลือดมาจากนี้ครับมีแต่ item ฟาร์มยังไม่มี BKB สู้ไม่ได้เลยนะวิ่งหนียาวๆนะ damage เวทมาเยอะไปหน่อยแล้วเมื่อกี้ไทนี่วิ่งตามมาด้วยนะ โยพาร์ทครับวิ่งยาวกลับบ้านเลยนะดีนะเนี่ยไม่ตาย แต่ทีนี้เนี่ยด้วย Sight Gunner เนี่ยก็จะเร่งการฟาร์มการเคลียร์ creep ของเราให้เร็วขึ้นไปอีกนะเนี่ยสังเกตกระสุนที่ออกจากตัว Gyrocopter เนี่ยมันเยอะมากนะครับเนี่ยวิ่งวิ่งอยู่ยิง auto ไปเมื่อกี้นัดที่ยิง auto ไปติดค้อนสายฟ้าด้วยนะ คือแบบคล่องมากๆนะครับเดินเคลียร์เดินเคลียร์อารมณ์แบบเหมือนเป็นป้อมปราการลอยได้อย่างนั้นเลยนะ แล้วเนี่ย skill หนึ่งช่วยยิงด้วยนะถึงแม้ตอนนี้จะยังอัพมาแค่แต้มเดียวอยู่ก็ตาม Black King Bar เนี่ยก็เป็น item ที่สำคัญมากๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Gyrocopter เป็นตัวที่ระยะยิงมัน 300 กว่าเองนะคือเราไม่ได้เป็นตัวยืนยิงไกลแบบ Drow Ranger อะไรเงี้ย คือ Black King Bar เนี่ยถ้าไม่มีก็จะมักจะไม่ค่อยได้ยิงอยู่แล้วนะในเกมเนี้ย ขนาด Drow Ranger ยังต้องซื้ออะใช่ไหมขนาดตัวยิงไกลอะยังต้องซื้ออะนับภาษาอะไรกับตัวระยะใกล้แค่นี้นะ Black King Bar เนี่ยก็จะทำให้เราคลุกวงในได้อย่างดีนะ Flak Cannon กระจาย damage ได้เต็มๆ และจังหวะนี้ครับระหว่างฟาร์มอยู่ครับมีไลออนครับชวน smoke นะฮะ Gyrocopter ครับก็เกรงใจปฏิเสธไม่ได้นะครับก็วิ่งมาด้วยนะครับ <laughs> แต่ยังไม่ได้ Black King Bar นะวิ่งมาครับเลนบนนะมาดักรอฮีโร่เจอไซเลนเซอร์1หน่วยครับ Gyrocopter ครับวิ่งไปครับเปิด ulti ไลออน blink Hex ครับและช่วยกันยิงครับ Gyrocopter ครับนี่ครับชาร์จไซเลนเซอร์ตายไปเลยและโดนซ้อนเยอะมากจะ warp กลับบ้านแต่โดนพายุยกขึ้นไม่รอดแล้วนะโยพาร์ทนะอยู่กลางวงมังกี้คิงครับแถมมีไทนี่ครับมาช่วยหวดด้วยสรุปแก๊ง smoke 2คนเมื่อกี้ตายคู่นะครับผมแปวแวว และในที่สุดครับโยพัทครับได้ Black King Bar มาแล้วครับ timing พร้อมจัดๆครับมีค้อนสายฟ้ามี Aghanim มี Black King Bar นะครับ Gyrocopter ตัวนี้ครับบอกได้เลยว่า full แล้วนะครับเรียบร้อยเลยนะครับและได้หน้ากากดูดเลือดมาอันหนึงด้วยเผื่อไว้นะครับอันนี้มัน combo กับคาถาฟ้าดีมากนะคือไอการโจมตีที่ออกไปจากคาถาฟ้าเนี่ยมันไม่นับเป็นเรายิงเองก็จริงแต่ว่ามันติดเอฟเฟกต์ปกติทุกอย่างนะครับอย่างเช่นดูดเลือดอย่างเงี้ยค้อนสายฟ้าก็ติดได้ดูดเลือดก็ติดได้นะครับ combo อันหนึงก็คือคาถาฟ้า Satanic เนี่ยทำให้เราถ้าเรากด Satanic ไว้ใช่ไหมแล้วต่อให้เราโดน stun น่ะเราก็ยังดูดเลือดได้นะครับ เจ้านี้ครับเอาไลออนโดนเปิดตายไปก่อนเลย Gyrocopter ครับวิ่งหนีออกมาก่อนครับรอกระบอก Silence หมดและโดนชายครับและ Black King Bar ยืนสู้ครับ Flak Cannon call down ยิงกระจาย damage Silencer ตายไปเลยนะครับละลายไปเลยนะครับ โอ้ Silencer แบบไม่ได้โดนเล็งด้วยซ้ำแต่นั่นแหละ Flak Cannon นะครับแล้ว BKB หมดก็วิ่งออกมานะครับ Death Prophet ครับโดน Batrider ยัดระเบิดไฟใส่ Gyrocopter ครับ BKB หมดเลือดไม่ค่อยเยอะวิ่งเข้าไปใหม่ลำบากอยู่นะไม่ง่ายครับและ Timbersaw ครับก็โดนฆ่าไปแล้วนะ โอ้โหอุตส่าห์ได้ Black King Bar มาแต่เหมือนจะยังไม่พอแฮะเกมนี้ ต้องมี item อีกสักชิ้น 2 ชิ้นแล้วล่ะ 30 นาทีผ่านไปในเกมนี้ครับ Gyrocopter ครับเลเวล 20 แล้วนะครับได้ talent เวล 20 มาก็คือเดินเร็วขึ้น 30 ครับบวก 30 move speed สังเกตว่าแต้ม skill เนี่ยยังไม่ได้อัพเท่าไหร่เลยนะอัพ stat เต็มแล้วนะครับแล้วพออัพ stat เต็มแล้วเนี่ยค่อยอัพ skill 2 ขึ้นมาครับ Homing Missile ครับตอนนี้ 3 แต้มแล้ว คือเอาจริงเนี่ยเวลา stun มันไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่อะ skill เนี่ยเวล1 stun 2.25 วิ เวลเต็ม stun 3 วินะครับโดน Monkey King ครับ stun ด้วยกระบองนะแล้วโดน Hex ต่อด้วย Gyrocopter ครับได้หุบ save จากเชโรเดมอนครับออกมาเปิด BKB call down วิ่งหนีแต่โอ้โหตายอยู่ดีนะครับโยพาร์ทครับไม่รอดนะครับเจอ focus damage เยอะเกินไปและยังดูดเลือดช้าเกินไปนะครับ Timbersaw ครับโดนไล่มายกต่อนะครับ Timbersaw กด BKB ตัดต้นไม้ Monkey King หล่นมาได้ Monkey King ไปไล่ Silencer ต่ออีก Silencer กด Global Silence วิ่งหนี Timbersaw ไล่ตามไป Gyrocopter ครับนั่งดูเพื่อนเล่นนะครับและ Timbersaw ครับปั่น Silencer ตาย triple kill นะครับ โอ้โห Timbersaw นี่เอาเรื่องนะเนี่ยเพราะว่า Gyrocopter เนี่ยแบกรับ damage ไว้หมดแล้วนะ <laughs> Timbersaw นี่คืออย่างสบายนะ Gyrocopter โยพาตอนนี้เนี่ยก็อยากได้ Satanic มากครับเพื่อเพิ่มความอึดถึกทนจะได้ดูดเลือดเด้งสู้ได้ด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้สักทีและก็ดูเหมือนเวลาฟาร์มเนี่ยจะไม่มีให้ด้วยครับเมื่อตอนนี้ครับทีมได้ครับเข้าโดยชานกันไปแล้วนะครับ Batrider ครับไปเจอ Silencer ครับ blink ไปจับล่ากมาก่อนเลยครับ Silencer ครับโดน Batrider จับเผาแต่ก่อนตายดันกด Global Silence ได้อีกนะครับ Gyrocopter ครับเสียจังหวะไปนิดหน่อยครับ call down ใส่ตรงบันไดแล้วก็วิ่งหนีออกมาครับด้วย Black King Bar นะครับ ปรากฏว่าโยพัทไม่ได้จังหวะยิงเลยนะครับไลออนก็ตายไปแล้วนะครับ Timbersaw ครับเข้าไปค้ำกลางวงครับ Shaman หา carry อยู่และนี่ครับโยพัทครับอุตส่าห์วิ่งมาแอบหลังไฟและยังโดน Shaman blink Hex นะครับ Shadow Demon ครับช่วยหุบให้ครับ Gyrocopter วิ่งหนีมานิดนึงแล้วก็วิ่งหันกลับไปยิงแต่ Shaman หันกลับมากด Shackle จับใส่แต่ไม่เป็นไรมี Side Gunner ยิงอยู่ปรากฏ Shaman ตายแต่โดน Monkey King เปิดวงอัดใส่ตรงกลางวง Gyrocopter ก็ตายเหมือนกันนะคือโอ้โหไม่ไหวจริง คือโดนโฟกัสสุดๆเลยอะ Shaman นี่คือเล็งแต่ Gyrocopter ก่อนนะ ทำให้ Timbersaw กับ Batrider ครับก็เล่นได้เต็มที่อยู่นะจังหวะนี้ก็เป็น fight ที่ดูเสมอกันดีนะแต่กลายเป็นว่าทีม Dire เนี่ยกำไรเพราะว่าทีม Radiant ครับ buyback มาถึง 2 ตัวนะ Timbersaw ก็ buyback มานะครับ อย่างน้อยการ buyback ก็ไม่ได้สูญเปล่า Timbersaw ครับมายืนตี Roshan กับ Batrider ได้ Aegis ไปซะงั้นนะครับ <laughs> เกมนี้ทีม Radiant ให้ Aegis Timbersaw ด้วยน่ารักมากนะนี่เป็นเกม Timbersaw ที่ดูดีมากเกมนึงเลยนะคือ net worth เนี่ยไม่ได้รวยมากเท่าไหร่ก็คือพอๆกับ offlane ฝั่งตรงข้ามคือ Tiny นั่นแหละแต่ว่าเล่นดีมากเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่าทีม Dire ไม่ได้รู้ตัวว่าเล็ง Timbersaw ก่อนก็ไม่มีประโยชน์นะเลยไปเล็ง Gyrocopter กันนะ Timbersaw ก็เลยพุ่งไปพุ่งมาปั่นคนแบบสนุกสนาน และแล้วโยพัทครับก็ได้ Satanic มาจนได้นะครับดู item เผินๆเนี่ยดูเหมือนตัวแทงค์มากกว่าตัว damage อีกนะแทบไม่มีของบวก damage pure ๆเลยมีแต่ของบวกเลือดบวกเลือดบวก strength อะไรอย่างเงี้ยนะและเอาทีม Radiant ครับไปเปิดไฟแล้ว Silencer ตายไปก่อน Gyrocopter ครับตัวแทงครับวิ่งอ้อมๆอยู่นะให้ Timbersaw รอเป้าไปก่อน Timbersaw ครับไม่รอดว่ะและ Batrider ก็ตายไปนะโอ้โห Gyrocopter ครับยังไม่มีจังหวะยิงเลยครับคือเราไม่สามารถอยู่กลางวง Monkey King ได้นะถ้าเราอยู่กลางวง Monkey King เราตายอย่างเดียวนะ Monkey King ตามมาครับเอาได้จังหวะแล้ว BKB ยิง Shaman สวนเลยครับโอ้โหแฟกนอนยิงยับ Shaman ตาย Death Prophet ครับโดนไล่ยิงต่อครับ Side Gunner ช่วยยิง Death Prophet ก็ตายนะ fight นี้โยพัทในที่สุดก็ได้ปลดปล่อยพลังนะ ยืนดักอยู่ข้างหลังครับให้ศัตรูเข้ามาแบบหิว Timbersaw เข้ามาแล้วสวนไปแทนนะ กลายเป็นว่าพอไม่โดนรุมเปิดใส่ก่อนเนี่ย Gyrocopter ครับดูดีมากๆครับอัด damage เต็มที่เลย fight เมื่อกี้นะ โอ้โหนี่ครับ 4,800 damage นะ ยิงสนุกมากอะ support คือละลายไปเลยเห็นไหม Shadow Shaman คือหายไปก่อน เกมยังไม่จบโยพัทก็เลยได้ item เพิ่มมาอีกนะครับหลังจาก Satanic ครับเอา Falcon Blade เก็บและได้ Shadow Blade มาแทนครับวิ่งมาเจอ support ครับเปิดจรวดล็อกเป้า call down slow มาแล้ววิ่งไล่ยิงโดน Hex อยู่ก็ยิงได้ครับด้วย Side Gunner นะครับแต่โดน Monkey King ครับเปิดวงอัดกลางวงเอ้าและ Satanic เด้งเลือดไม่รอดนะเอาตายจนได้นะตายไปรอบที่5นะโทษฐานหิวเกินไปนิดหน่อยนะ โอ้ไปไล่ยิงเขาหน้าบ้านนะ Timbersaw ครับหิวมาด้วยกันนะจะตายคู่หรือไม่ Timber Chain หนีแล้ว warp เลยนะ แล้ว BKB warp กลับบ้านไปได้นะ <laughs> โอ้โหซาจัดเมื่อกี้ Shadow Blade ไล่ support ซ่ามาก ตอนนี้เกมก็กลับมาดูทรงๆต่อเลยนะและนี่ครับไลออนครับโดน Tiny blink ใส่พอดีด้วยตายไปนะโยพัทครับ warp เข้าเลนนะเอาใหม่เอาใหม่รอบเมื่อกี้เนี่ยคือหิวไปนะ เอาใหม่ จะไม่ตายอีกแล้วนะในเกมนี้นะฉันจะไม่ตายอีกแล้วเพราะฉันมี Satanic แล้วนะครับและฉันเอาหมวกอันนี้มาใส่ด้วยนะ <laughs> item creep ป่าที่เน้นบวกถึกนะครับผมหมวกนี้บวกเลือดบวก HP Regen และมันจะได้ status resistance ตอนที่เราโดน debuff ต่างๆด้วยทำให้เราโดนใบโดนอะไรเงี้ยสั้นลงได้นะครับอันนี้ดีนะไอหมวกเมื่อกี้เอาพูดจบเปลี่ยนเลยเป็น Witchbane แทนนะ perk คนแทนไอเนี้ยคือสามารถดึงคนลงมาจากพายุได้นะ Witchbane เวลา เวลาคนกด Eul's Scepter อยู่เนี่ยดึงลงมาได้เลยนะครับ แล้วก็มี passive burn mana ด้วยนะ ซึ่งก็เอามาเสริม damage มากกว่านะครับ แล้วก็เวล25ครับได้ talent ลบ cooldown Flak Cannon 6 วิ ตอนนี้เนี่ย skill 3เนี่ย talent cooldown ลดไปอีก เหลือแค่ 12 วินะครับ talent buff Flak Cannon ถึง 3 อย่างนะครับ แล้วก็เวล25และสุดท้ายเวล skill ก็เต็มซะดีเหอะ skill 1กับ skill 2นะครับในที่สุดครับก็ได้อัพมานะครับ หลังจะไปอัพ stat ก่อนจนหมด late game ขนาดนี้แล้วยังไม่มีทีมไหนบ้านแตกสักทีมเดียวนะโอ้โห อย่างตึงครับเกมนี้ Gyrocopter ครับแข็งแกร่งมากแล้วนะมายืนเคลียร์ creep สบายใจเฉิบ และเอา Silencer ครับโดนเจอก่อนไลออนฉี่ใส่ตายไปแล้วครับทางนี้โยพายครับได้จังหวะครับวิ่งไล่เข้ามาเลยครับแบลเลเดอร์จับเดโพเฟตได้ Gyrocopter ครับช่วยยิงเดโพเฟตเลือดลดเร็วมากมังกี้คิงเปิดวงไปแล้วอุ้ยดีนะเนี่ยไม่โดนวงมังกี้คิงเนี่ยเอา fight นี้ดีเลยครับแบลเลเดอร์จับไทนี่ให้ยิงไทนี่นี่คือแป๊บเดียวละลายไปเลยนะเจอ Gyrocopter โฟกัส damage นะชาแมนครับเปิดงูขังนะครับโยพัทได้หุบ save จากเพื่อนนะครับแล้วมังกี้คิงตกต้นไม้ oh my god นี่ BKB ยิงมังกี้คิงยับยับมังกี้คิงตายไปเลยเดโพเฟตเหรอสู้เหรอและกระสุนกระจาย damage ไปหาไซเลนเซอร์ด้วยนะครับยืนอยู่ขอบๆยังตายนะครับเดโพเฟตลงมาเจอกระสุน skill หนึ่งตายชาแมนก็ตาย team wipe ไปเลยนะ fight นี้โคตรสวยงามนะครับ โอ้สุดยอดนะครับยื้อมา 40 นาทีขอ fight เดียวจบเกมเลยนะเนี่ย และ Gyrocopter ครับวิ่งทะลุเข้ามาที่ป้อม tier 4เลยนะครับ อย่าบอกนะว่าจะจบเกมใน fight เดียวจริงๆอะ่ะ สิ่งที่ฟาร์มมาทั้งเกมครับไม่สูญเปล่าครับได้ใช้ fight สุดท้ายนะครับ เป็น fight ที่แบบเราไม่โดนมังกี้คิงเปิดวงใส่ เราโดนชาแมนจับแป๊บเดียวอะไรเงี้ยคือเป็น fight ที่โยพัทไม่ค่อยโดน skill ที่แบบฝั่งตรงข้ามชอบมากดใส่อ่ะก็เลยได้ฉายแววเต็มที่นะ แล้วก็ยิงป้อมเลยครับและ Sight Gunner เนี่ยไอ้คาถาฟ้าเนี่ยเสริม damage ใส่ป้อมด้วยนะมันยิง auto ใส่ป้อมด้วย และเข้ามายิง Ancient ทันทีนะมังกี้คิงครับอีก10วิจะเกิดแล้วครับ Gyrocopter ครับไม่เล่นเลยนะโดนพายุถ่วงเวลาครับเจ้านี้ Gyrocopter โยพัทเปิด BKB ตีบ้านเลยครับมังกี้คิงเกิดมาแล้วแต่ดูเหมือนจะไม่ทัน Gyrocopter ครับยิงและแตกไปเลยนะโอ้ my god มังกี้คิงบอกกูตายรอบเดียวจบแพ้เลยเนี่ย MMR กู และนี่ก็คือ Gyrocopter ครับ โดย BOOM.Yopaj นะครับ ผู้เล่น mid ของทีมอันดับหนึ่งในโซน Southeast Asia ตอนนี้นะครับ ยิงไป 47,000นะครับ นี่ขนาดแบบขนาดดูไม่ค่อยได้ยิงบ่อยนะ แต่ว่ามันเป็นตัวที่ทำเลข damage ง่าย เพราะว่ายิงทีเดียวมันโดนทั้ง fight นะครับ การออก item เนี่ย เอาจริงก็ เป็น build มาตรฐานนะจริงอันนี้ไม่ได้ดูแหวกแนวอะไรมากมาย เพราะว่าออกอะไรนะค้อนสายฟ้า แล้วก็คาถาฟ้าแล้วก็ BKB มันก็เป็นของฟาร์มของ fight อะไรเงี้ย แต่เขาอาจจะออกของฟาร์มเยอะหน่อย คือบางเกมเนี่ยมันสามารถออก BKB ได้เร็วกว่านี้ ถ้าเป็น Gyrocopter นะครับ อย่างเช่น คอนเซ็ปต์ฟ้า BKB เลยคาถาฟ้า BKB เลย บางเกมออกเป็นไอเทมสาย fight ตระกูลแบบเซงยาฉะก็ได้เช่นกันนะครับ เป็นฮีโร่ที่ปรับการออกไอเทมได้นิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคอนเซปต์คล้ายๆกันก็คือ BKB เป็นแกนหลัก แล้วก็ขึ้นอยู่กับเกมนั้นเนี่ยต้องการฟาร์มหรือต้องการรีบ fight มากกว่ากันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย DPC League เนี่ยก็เริ่มจบไปแล้ว แต่ Public เกมมันๆเนี่ยยังมีอยู่ตลอดแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นช่องลาก่อยเนี่ยก็จะมี replay มันๆมาเสิร์ฟให้ท่านผู้ชมต่อไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด sub เนี่ยหรือกดกระดิ่งเนี่ยก็กดกันเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อยก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะ แล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ และผู้เล่นในเกมนี้เนี่ยก็เป็นผู้เล่นที่ไม่เคยออกคลิปช่องเรามาก่อนด้วยนะครับ ก็คือคุณโยพัชนะครับ เล่นโดยอะไรวะเนี่ย ฮีโร่ตัวนี้ครับสามารถฟาร์มเอง stack เองได้ชิวๆ stack ไม่ติดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้เนี่ย Gyrocopter ครับก็อยากที่ โดนชาแมนจับแต่จับไปด้วยก็โดนยิงไปด้วยได้นะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่